เนื่องจากเป็นการผ่าตัดเสร็จอาจจะเริ่มมีพังผืดการอักเสบต่างๆ จะเป็นส่วนที่เจ็บค่อนข้างนาน หลังจากผ่าตัดโดยเฉพาะพังผืดที่มือนะครับแล้วยังคงมีอาการเจ็บบริเวณแถวผ่าตัดนะครับ เนื่องจากเป็นการผ่าตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะเริ่มมีพังผืดอาจจะมีเริ่มมีการอักเสบต่างๆ เหล่านี้ตามมา เทคนิคง่ายๆนะครับ1ก็คือนวดนะครับ โดยใช้ครีมบำรุงผิว การนวดบริเวณตรงนี้ครับก็จะค่อยๆดีขึ้นทำให้นุ่มขึ้น เนื้อเยื่อเขาก็จะมีความยืดหยุ่น แล้วก็ ทำให้เรื่องของพังผืดนั้นลดลงไปได้ทีเดียว 2 คือการแช่มือในน้ำอุ่น จะทำให้พื้นที่บริเวณตรงนี้นุ่มขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ 3 คือการรู้จักขยับนะครับ ใช้งานเขาในชีวิตประจำวัน แต่อย่าไปทำงานประเภทเช่น ไปขุดจอบทำเสียมหรือว่าทำต้นไม้หนักๆนะครับ ควรต้องเป็นงานเบาๆด้วยทำให้เขาฟื้นตัวเร็วขึ้น สิ่งที่สำคัญคือบริเวณที่ผ่าตัดโดยเฉพาะที่มือเนี่ยจะเป็นส่วนที่เรารับความรู้สึกค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะมีลักษณะของอาการเจ็บ สัญญาณของอาการเจ็บค่อนข้างนาน นานกว่าปกติหรือเจ็บมากกว่าปกติไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ร่างกายจะค่อยๆปรับตัวและค่อยๆดีขึ้น และนั่นครับจะทำให้ร่างกายเรากลับมาแข็งแรงดีขึ้นครับ